สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะในเวอร์ชัน22 ค่ะ จะพูดเรื่องถึงความฉลาดของตัว Text นะคะ ซึ่งเกิดขึ้นจากตัว GDL นะคะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูตัวอย่างของประตูนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะตัว Text เนี่ยค่ะของ Dimension Marker เนี่ยเขาจะแยกออกมา นอกเหนือจากคำว่า Marker Text Style แล้วนะคะ ซึ่งก็จะเป็นรายละเอียดที่เพิ่มขึ้นมาให้เราสามารถเลือกใช้งานได้ ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะของการ preview ต่างๆ หรือรูปแบบต่างๆ ของการแสดงผลสัญลักษณ์นะคะ นอกจากนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ section ลองเปิด section ดูนะคะ ตัว text นะคะที่เกิดขึ้นใน marker นะคะ ก็เขาก็จะแยกเหมือนกันนะคะ คือฟังก์ชันจะคล้ายๆกันแล้ว คือแยกออกจากกัน ซึ่งก็ทำให้การทำงานนะคะสามารถแก้ไขแล้วก็รู้ระดับกันได้มากขึ้น ตรงส่วนนี้เราสามารถที่จะสวิปมาที่ระดับ Story ได้นะคะ ก็คือไม่ต้องไปคลิกตรง setting แล้ว เรา setting ตรงนี้แล้วก็เลือกได้เลยว่าต้องการให้การแสดงผลโชว์แบบไหนนะคะ แล้วก็ในส่วนต่อมานะคะ Story Level นะคะ ตรงนี้เป็น new feature นะคะ Story Marker เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราต้องการที่จะแสดงผลลักษณะของตัวการทำงานของ Story Marker ยังไง เพื่อให้การทำงานตรงส่วนนี้ค่ะของ Setting อ่ะง่ายมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะคะตัว Text ค่ะในเวอร์ชัน22 ฟอนต์ Text ทั่วไปเนี่ยเราสามารถที่เอามาใช้กับตัวประตูแล้วก็หน้าต่าง หรือในคำสั่งของ Section ได้ ซึ่งเครื่องมือต่างๆ คือเป็นเครื่องมือปกติที่เราใช้งานได้เลยค่ะ ซึ่งตรงส่วนนี้ค่ะก็เป็นเครื่องมือที่จะทำให้การทำงานนะคะ ในลักษณะของตัวความฉลาดของตัว Text เนี่ยค่ะในเวอร์ชัน22 มีมากยิ่งขึ้นค่ะ เราสามารถที่จะไปใช้ในได้หลายๆรูปแบบนะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวิดีโอต่อๆไปนะคะสำหรับนี้ก็สวัสดีค่ะ